แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขาจะกลับมาหรือยัง ช่วงนี้เหมือนชีวิตเขามีปัญหานะคะ อาจจะเป็นปัญหาจากความดื้อรั้นอัตตาของตัวเขาเอง หรือปัญหาจากเรื่องการเงินในชีวิต มันมีจังหวะที่เขาจะต้องไปค้นหา และสร้างสรรค์เส้นทางชีวิต เพื่อกลุยทางนะคะ ไปสู่แสงสว่าง ให้กับตัวเขาและผู้คนรอบข้าง อาจจะเป็นไอดอล เป็นดารา เป็นเซเลบก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงที่มีคนสนับสนุนเขาเยอะ และตัวเขาเองก็ให้กำลังใจให้การสนับสนุนพลังจิตดีๆกับผู้คน และเป็นช่วงเวลาที่กำลังกอบโกยสร้างฐานะรายได้ตัวตนของเขาอยู่ อยู่ในจังหวะของการเปลี่ยนแปลงชีวิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางเขาอยู่นะคะ เพราะงั้นยังไม่ใช่จังหวะที่เขาจะกลับมาได้ ต้องกลับไปสร้างตัวให้เสร็จก่อน เรื่องราวตอนนี้เขายังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะ